เอากล้วยมาหลายครับ มื้อนี้เจ๊วอ เพราะว่ามื้อนี้วันอาสาฬหบูชาบ่
ไปตลาดได้ซื้อกล้วยมาแค่นี้ 15 บาท กล้วยแพง
แพงตัว เขาเจ้าสิห่อข้าวตอกข้าวต้มไปวอกไปวัดนี่
แตงอันนี้จะสี่
แตงกองเท่าไหร่ล่ะ
กองละ 20
ลูกเขย
กองละ 4
โอ้ ลูกไพร่ <laughs> ว่าลูกเขย ลูกไพร่
ลูกไพร่จ้ะ
เออ
ข้าวคั่วเผ็ดบ่
เอาพอดี มื้อนั้นเผ็ดโพดเจ๊จ้ะ มื้อนั้นเผ็ดแน่น้อยนึงอยู่
เผ็ดอ่ะ ต้องเผ็ดอ่ะ
ว่าบักเขือมันคืองามเด้อวะ งาม มีแต่แนวงามๆ ครับพี่น้องครับ อันนี้เจียยังไงเนาะ เจียอันต้มบ่
ใช่
ถุงละจักบาทละนี่
10 บาท เจียนั่นเด้
เอ้ย พี่น้องครับ ฮู้อยู่บ่อนว่าบ่อนเจียทะเล ฮู้จักอยู่
คนละเจีย เจียขี้ท่า
ฮะ
เจียตัวนั้นคนละอย่าง
บ่ อันนี้เจียหยังเนี่ย
เจียต้มเอง
โอ้ มีแต่หน่วยงามแต่ว่านี่แหม โอ้ย อยากกินยำเลยเนาะ มีแนวยำใส่ไหม
อันนี้ปู
บ่แม่น
ขาวๆ
ฮะ
คนละเจีย
เออ อันนี้เจียต้มบ่
จ้า
อันนี้ล่ะ
อันนี้เจียต้ม เอ้า อันนี้เจียขี้ท่า อันนี้เจียอิหยัง
เจียขี้ท่า
เจียต้มอยู่นาเฮาเนี่ย
อันเนี้ยเจียต้มอยู่นา
เออ ขวดชาวบ้านที่ดูเฮาเนี่ย
โอ้ พี่น้องครับ บ่เชี่ยวชาญเรื่องเจียทั่ว เจ๊วอ สรุปแล้วก็คือว่า เจียอันนี้ขวดเอาอยู่ไฮ่นาเฮา
เจียไอโอดีนเฮาเนี่ย
เออ
เจียเฮ็ดเอาต้มเอา
แต่ว่านั่นเจียทะเลบ่
จ้า
โอ้ยเนาะ มาบอกข่อยสับสนนะซ้ำนี่เลย
เจียอิหยังดอก
หน่อไม้เจ้าใดน้อยเนาะ แซ่บบ่เนาะ หน่อไม้ส้มเนาะ
แซ่บ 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 เจ้าบ้านโนนนี่
ว่า เออ
ทางอีอ่อนน่ะ
เออ เจ้าบ้านโนนพี่น้อง
เขาเฮ็ดหาว่าเฮ็ดเอา
เออ ดีดีดี
อันของอุดรน่ะ ของอุดรมันใสๆ จริง
อันนี้อุดร
เออ ว่าแซ่บอันนี้
อันนี้บ้านโนนครับ
เออ
แซ่บบ่แซ่บ
อันโนนแซ่บ แซ่บ แซ่บ
บอกอย่าเว้าความจริงหลาย เขาสิบ่ซื้อ
ซื้อย่างมาตั๋วจะตั๋วก็มาตั๋ว
ตั๋วคนมาเป็นบ่
กินแล้วบ่แซ่บแหม เขาสิว่าซั่น เอาไปแกงมันนั่นแข็งๆ มันก็ซอยใส่ซอยใส่
เขานึกว่ามีข้าวต้ม โอ้ เขานึกว่ามีข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นมื้ออื่น
เออ
เขาออกพรรษา
อันนี้มันแก่แล้วบ่ล่ะเจ๊นี่แหม
แก่ตัวเนาะ มื้ออื่นก็สุกซั่นตัว
มื้ออื่นสุกครับพี่น้อง
ก็สิค่อยเลี้ยงเฮิมตะปูนี่ เขาเลี้ยงมา ที่ว่าเลี้ยงมา
เอา บ่ต้องเผ็ดหลายเด้อลูกไผ่เด้อ
จ้า
หมูยอหนองคายบ่หึงนี่
หมูยอหนองหาน
<laughs>
ปูเอาบ่หมูยอ
บ่ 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 บ่
แซ่บ
ตั้งใจสิมาซื้อข้าวปุ้น ที่แรกว่าสิซื้อไปตำเอง
บ่มี
บ่มี บ่เป็นหยังก็บ่เอา
เออ ก็บ่เอา
เอาตำหุ่งอยู่แล้วล่ะ
บ่เห็นเขามาส่งปู
ส้มตำ ส้มตำครับ
เรียกก็ว่าถือกับปูก็บอก วันนาบอก
เอ้ย จะไปจริงจังไรเถอะลูกไผ่เอ้ย
ไปกิน อยากกินปูละ
เอา
ลายสิปูไอ้ปูเหนียวง่ายง่ายปูก่อน
บักนาว ก็คือว่าไปซื้อบักนาวเห็นข่อยเนี่ยว่ะ น้ำข่อยหน่วยทอบักพร้าวนี่ไหม
ไปอายเจ้า เอามาให้ข่อยฟรีเหรอ
เอ้ย พอแล้ว เอารสแซ่บรส เห็นว่าเหลือที่ซื้อดอก มันต้องใส่น้ำตาล
ง่ายของอื่นดอก
ใส่น้ำตาล
เราขายข่อยแพงโพด อันนี้เขาขาย 10 บาทถือ
พี่น้องครับ โอ้ มักแต่ตำนี่นะ เส้นงาม
อันเด้ นี่สั่น 10 บาท
ไหน
ของเราเดี๋ยวถุงละ 10 บาทอยู่เปิดไว้นี่
พี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบักนาวถุงละ 10 บาทครับ
น่าถืออยู่
ถือตอนนี้มันถือ
ไว้ใส่บน ปูว่าปู
โอ้เนี่ย 10 บาท บ่ ได้หลายเติบอยู่
เด้ ถุงหนึ่งของสวน
หน่อไม้ใส่น้ำจักหน่อยนะ
ของสวนปู
เจ๊ เอาหน่อไม้ใส่น้ำจักหน่อยนะ บ่กินดอกหอย บ่หอยบ่ เอาแต่หน่อไม้หน่อยหนึ่ง
ใส่ให้ยัง
ไม่ได้ มันแซ่บตัวเดียวนี่
มันสิเข้ม
หน่อไม้แม่มันสิเข้มมื้อนี่
มันสิเข้มเนาะ
<laughs>
แล้วปู
เป็นแพงหน่อไม้พี่น้อง
หน่อไม้หายากตัว
แพงก็บ่เอา บ่ได้เงินคนอยู่แล้ว
สำหรับปูบ่แพงเทีย
เออ ใส่จักหน่อยนะ เห็นไหม ใส่น้อยจักหน่อยนะจ๊ะ
ปูบ่นี่
ใส่จักหน่อยนะจ๊ะ ใส่ให้จักหน่อยนี่
ปูหา
เอ้า ยายนางคือบ่มาเอาอะไรน้ำจีบไว้ไหม
มาให้ดิอ่ะ ปลูกโซ่
บ่ให้ เนี่ย มาสิให้
อันนี้ไหนปลูกโซ่ คือว่าโซ่ในสางเถอะ
เออ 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 เออ
เขาว่าเดี๋ยวมาขายอะไรไหม ปูมาซิม
พี่น้องครับ
ปูหลายๆ กันนะ
โอ้ มาซิมเลย
ยาว สมแท้
แซ่บแซ่บ
ไหนว่าปู
พอแล้ว แซ่บ เดี๋ยว เดี๋ยว ปลาแดกใส่จักหน่อยนะ
ฮะ
ปลาแดกใส่หน่อยนึง
เก็บมาปู
มันเดี๋ยวออกจางหน่อยนึง ผักกับบ่มีพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกันครับ กินตำบักหุ่งกับข้าว เฮ้ย โอ้ย มันบ่เผ็ดปานใดตัวนี้ ข้าวสวยครับพี่น้อง ข้าวสวย หาผักมากินกับเพิ่น เดี๋ยวไปหาผักมากินกับเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าบ่มีผัก ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหาผักมากินกับเพิ่น